หลังจากที่มีการทำนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE ในภาคยุโรปนะครับก็ทำให้ต้องมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบนะครับในการเข้าซื้อพันธบัตรเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 60,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 2 ล้านล้านบาทครับ
แน่นอนค่ะว่าเงินจำนวนที่มากขนาดนี้นะคะมีผลกระทบไปทั่วโลก แต่ว่าเราจะโฟกัสกันในอาเซียน ว่าจะต้องเตรียมการรับมืออย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
การประกาศมาตรการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลของธนาคารยุโรปส่งผลโดยตรงต่อตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะตลาดอาเซียน จนทำให้ค่าเงินหลายประเทศในอาเซียนแข็งค่าทำให้เกิดการเข้าแทรกแซงเพื่อพยุงค่าเงินในหลายประเทศเช่นสิงคโปร์ที่มีการประกาศลดกรอบการซื้อขายดอลลาร์สิงคโปร์ การประกาศนโยบายในครั้งนี้ทำให้ธนาคารกลางสิงคโปร์เป็นธนาคารแห่งที่ 9 ของโลกที่มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินซึ่งส่งผลให้ดอลลาร์สิงคโปร์อ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบเกือบ 5 ปีลดลงไป 1.3% เหลือ 1.36 เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ของไทยเองการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2% เพื่อสกัดการไหลเข้ามาจากเงินในฝั่งยุโรปจึงทำให้ค่าเงินบาทอยู่ในระดับ 32.55 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ด้านประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 3.25 เนื่องจากค่าเงินริงกิตในช่วงหลังอ่อนค่าลงมากตามการปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันซึ่งการไหลเข้ามาของเงินทุนจากฝั่งยุโรปในงวดนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยาวนานหากจะนับตามจำนวน 19 เดือนตามที่ธนาคารกลางยุโรปได้ประกาศไว้ซึ่งจะทำให้ทางฝั่งเอเชียมีผลกระทบไม่ต่างจากตอนที่สหรัฐทำมาตรการ QE ในขณะที่เศรษฐกิจโลกในช่วงนี้ต้องถือว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจมาเป็นอันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาโดยธนาคารกลางสหรัฐจะยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนปีนี้ ในขณะที่ทางการจีนมองว่าการประกาศมาตรการเข้าซื้อพันธบัตรของยุโรปในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อจีนคือกระตุ้นให้บริษัทจีนนำเข้าสินค้าจากยุโรปมากขึ้นและลดต้นทุนการลงทุนในยุโรป แต่ในทางกลับกันจะทำให้สินค้าส่งออกของจีนมีราคาแพงขึ้นและบริษัทจีนในยุโรปเสี่ยงขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งปัจจุบัน EU เป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดของจีนและเป็นแหล่งที่จีนนำเข้าสินค้ามากที่สุดและเป็นตลาดส่งออกอันดับ 2 ของจีน ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ไทยมองว่ามาตรการล่าสุดของธนาคารกลางยุโรปน่าจะส่งผลดีต่อการส่งออกของไทยเพราะเศรษฐกิจยุโรปน่าจะขยายตัวดีขึ้นมีการจ้างงานรวมถึงการบริโภคเพิ่มมากขึ้นจนทำให้การส่งออกไปยุโรปของไทยในปีนี้น่าจะเติบโตถึง 3% แต่ตัวเลขทั้งหมดน่าจะยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนจนกว่าจะผ่านไตรมาสแรกของปีนี้
ปีนี้เรื่องของทางการเงินนะครับก็มีเรื่องที่เรียกว่าหลายฝ่ายต้องกังวลนะครับก็คือเรื่องของราคาน้ำมันรวมไปถึงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งจะต้องมีการจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ
ขณะในบ้านเรานี้นะคะต้องดูการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินด้วย เพราะว่าจะเป็นแนวทางในการชี้ได้นะคะว่าตกลงว่าค่าเงินของเรานั้นจะอ่อนหรือว่าจะแข็งและมีผลต่อการส่งออกด้วยค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสีสันในต่างประเทศค่ะ